สวัสดีครับ วันนี้ผม Mister Nick คลิปนี้ผมจะสอนวิธีการตั้งค่าการ standby หลาย ๆ ช่อง หรือการได้ยินหลาย ๆ ช่องพร้อมกันของโปรแกรม WoR เรามาเข้าใจพื้นฐานก่อนโดยทั่วไปแล้วนะครับ การทำงานของ WoR ก็คือเราตั้งช่องตรงกัน อันนี้ช่องฝ่ายคลัง อันนี้ช่องฝ่ายคลัง ตั้งช่องตรงกัน คุยกันได้นะครับ กรณีที่เรา standby ช่องอื่นนะครับ คราวนี้ผมมา standby ช่อง Family เห็นไหมครับว่าคุยกันไม่ได้ ซึ่งคลิปนี้นะครับผมจะสอนวิธีการฟังหลาย ๆ ช่องพร้อมกัน ถึงแม้ว่าเราจะ standby ช่อง Family แต่ช่องคลังเรียกมาเราก็ได้ยินนะครับ คลิปนี้จะสอนวิธีการตั้งค่าแบบ Group listening
วิธีการตั้งค่าการฟังหลายช่องพร้อมกัน ขั้นแรกให้เราล็อกอินระบบ WoR หลังบ้าน หลังจากนั้นให้เราเลือกคำว่า Group แล้วเลือก Group List หลังจากนั้นให้เราเลือกช่องที่เราต้องการจะฟังนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ standby ช่องนั้น เราก็ได้ยินช่องนั้น ในที่นี้เราจะเลือกฝ่ายคลัง หลังจากนั้นให้เลือก Group User เลือกคนที่เราจะต้องการได้ยินตลอดเวลาถึงแม้ว่าจะไม่ standby ช่องนั้น ในที่นี้ผมจะเลือก Nick w S นะครับ ถึงแม้ว่าเครื่องนี้จะไม่ standby ช่องคลัง ก็จะได้ยินช่องคลังตลอด วิธีการทำให้เราเลือก Group Listening แล้วกดคลิกซ้าย หนึ่ง ครั้ง แค่นี้นะครับ ตัวเครื่องของ Nick w S ตรงนี้ก็จะได้ยินช่องฝ่ายคลังตลอด หรือเราสามารถทำได้อีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็คือมาที่ User หลังจากนั้น User List แล้วเลือกเครื่องที่เราต้องการจะฟังหลายช่อง ในที่นี้จะเป็น Nick w S หลังจากนั้นเลือกคำว่า Join Group เราสามารถจะเลือกกลุ่มไหนก็ได้นะครับที่มีอยู่แล้ว ในที่นี้นะครับ Nick w S ยังไม่มีช่องฝ่ายขาย เราสามารถจะเพิ่มช่องฝ่ายขายในที่นี้ได้นะครับ กด Join Group หลังจากนั้นเราอยากจะได้ยินช่องฝ่ายขายด้วย ถึงแม้จะไม่ standby ช่องนั้น เราสามารถเลือก Group listening ตรงนี้ได้นะครับ สามารถทำได้ สอง วิธีสำหรับการฟังหลายช่องพร้อมกัน
หลังจากที่เราเซตค่าเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะต้องทำการเปิดปิดเครื่องก่อน หนึ่ง ครั้งนะครับ ถ้าเราตั้งค่าถูกต้องนะครับ หลังจากเปิดปิดเครื่องแล้ว ถึงแม้ว่าเราจะ standby คนละช่องนะครับ ตรงนี้ช่องคลัง ตรงนี้ช่อง Family เราก็ได้ยินนะครับ อันนี้ก็คือวิธีการฟังหลายช่องพร้อมกัน แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับ การที่เราจะเรียกกลับนะครับ เราจะต้องเปลี่ยนช่องนะครับ ไปช่องฝ่ายคลังที่เราตั้งนะครับ ถึงจะเรียกกลับได้นะครับ จะได้ในส่วนของการฟังหลายช่องพร้อมกันเท่านั้นนะครับสำหรับการเซตค่าตัวนี้